เราก็ถ่ายแบบตะแคงตะแคงนะครับ นี่นะครับ ถ่ายแบบตะแคงตะแคง ถ่ายให้รู้ ถ่ายให้รู้ถ่ายให้ดูไม่ได้ให้ถาม ถามตอบไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ถามเยอะเกิน คิวยาวครับตอนนี้คิวยาวยาวยาว เยอะแยะมากมาย ใครให้ทำก็ทำ ใครไม่ทำก็จะทำ เพราะเราไม่มีคุณธรรม เราไม่ให้คุณทำ คุณจะทำเราก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นเราจะทำคนเดียว เราไม่มีคุณธรรมเป็นคนไม่มีคุณธรรม คุณไม่ต้องทำแล้วตอนนี้ เราจะทำแทนคุณ นี่นะครับบริการของ ชั่วการช่างไม่ได้มั่วนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่รถสามล้อไม่ใช่รถตีนตะขาบสามล้อนะไม่ใช่รถถัง
เออเหมือนรถถังอ่ะ
เหมือนรถถังเลยนะครับไม่ใช่นะครับนี่คือสต็อก ตอนนี้เยอะมากทำไม่ทันเลยครับ จะไปปั่นจักรยานก็ไม่มีเวลาไปปั่นแล้วนะครับตอนนี้ ออกเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆออกเรื่อยๆนะครับ
มัน
นี่นะครับใครอยากจะสั่งอยากจะซื้อนะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับในคลิปก่อนๆนะครับที่ลงไว้นะครับ เอามาอัปเดตให้ดูเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ คิวยาวถึงปีหน้าเลยครับ
อันนี้ไปทำไงครับเนี่ย หัวเดียวเนี่ย
นี่นะครับ ตัวที่เป็นที่ยอดนิยมนะครับที่ถามกันมา ตัวนี้ ถามกันจังเลยแต่ไม่ค่อยจะสนใจ เอาเราก็เลยมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับนี่เป็นตัวเกียร์ฝาก เกียร์ทด เกียร์ slow นี่เป็นชุดๆนะครับ เดี๋ยวมีคนถามเป็นชุดขายไงเนี่ย นะครับ ให้ดูนะครับตอนนี้ เราสงวนสิทธิ์ไว้สำหรับสมาชิกเก่าเท่านั้นนะครับสมาชิกใหม่อดแล้วนะครับไม่มีขายแล้ว ก็ ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้คนดูเยอะๆนะครับ เอาไปทำเอาไปดูเอาไปหาทำกันเอาเองแล้วกันตอนนี้ทำไม่ทัน